เฮ้ย มันบั๊กปะวะ
I've been waiting for a while. Ever since you left. It's been so hard for me to get you out of my heart.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Channel Fanta zaa นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวการเก็บไข่และการแลกไข่นะฮะ ว่าเราจะใช้ไข่กี่ใบนะฮะในการแลก โอเค เรามาแลกกันเลยนะครับ ผมมีไข่อยู่ 138 ใบ โอเค แลกสเก็ตบอร์ดกันก่อนเลย นะครับ แล้วก็แลก อะไรเนี่ย bunny egg หรือว่าไข่กระต่ายนั่นเองนะฮะ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะออก เนื่องจากโง่อังกฤษครับ โอเค เราแลกหมดเลย แล้วก็แลกบัตรสุ่ม skin ปืน โอเค แลกแลกแลกอย่างเดียว ลูกพี่ชวนมาครับผม แลก แลก แล้วก็แลก 138 นะ จำไว้นะทุกคน จำไว้ จำไว้ 138 โอเค ผมมีไข่สีน้ำเงินเหลืออีก 40 ใบนะฮะ โอเค ผมจะไปเก็บไข่ให้ทุกคนดูนะฮะ ว่าเก็บกันยังไงนะ ให้ได้เยอะๆนะฮะ โอเค มาอยู่กับ ID ตาจ๋านะฮะ อยู่กับเซิร์ฟไทยนะของเรานั่นเองนะฮะ ตัวละครที่ผมจะเอาไปก็จะเป็นเคลลี่นะฮะ ส่วนเซตก็จะเปลี่ยนนิดหน่อย เปลี่ยนเป็น skill ฟอร์ดนะฮะ อันที่สองก็จะเปลี่ยนเป็น โอเค นี่ฮะ เมื่อถูกโจมตีจะเคลื่อนที่เร็วเนาะ แล้วก็แม็กซิมนะฮะ สุดท้ายเลย เซตนี้ก็น่าจะไหว กดโซโล่ครับ ไปเก็บในโหมดธรรมดาก็ได้นะ หรือว่าในโหมดจัดอันดับก็ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นโหมดธรรมดาแล้วกันนะฮะ เพื่อความว่องไวในการทำคลิป เราก็มาอยู่ในหน้ารอนะฮะ ไม่มี auto bot เลยนะฮะ โอเค ทิ้งไข่กระต่ายสักฟองแล้วกันนะฮะ เกมนี้ <coughs> เนื่องจากผมไม่ค่อยจะสบายอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะ ก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม ไม่ใช่เป็นโควิดนะเว้ย <laughs> ออกไปไหนมาไหนก็ไม่ได้เลยนะฮะ มีคนบอกว่าอยากให้ผมทำคลิปจีบสาวอ่ะ โอเค เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวจัดให้ครับ จะจีบสาวภาคไหน ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวสุ่มเจอเดี๋ยวก็จะทำคลิปเองนะฮะ ผมก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะฮะทุกคน ก็จะมีโอกาสทำคลิปบ่อยขึ้น ที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปมากเท่าไหร่ เพราะว่า ต้องทำงานด้วยแหละ ไม่ค่อยมีเวลาจะทำคลิป โอเค ในโซนที่ผมจะลงก็จะลงเป็น อู่เรือสนามยิงเป้า อู่เรือสนามยิงเป้า สุสาน หอดูดาว ปิดท้ายด้วยหมู่บ้านริมน้ำนะฮะ นี่คือโซนที่ผมจะลงนั่นเอง มีวาไลท์2ตัวนะ เข้ามาขัดขวางการเก็บไข่ของเรานะฮะ ด้านบนไม่มีไข่นะฮะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลง มีวาไลท์2ตัว ทำไงดี ผมจะมาเก็บไข่นะ ไม่ได้มาคิวนะฮะ โอเค มี MP40 1กระบอก แล้วก็จะแตก นั่นเองนะฮะ ไปแล้วนะฮะ มีคนลงแล้วก็รีบไป รีบออก ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ขวามือนะฮะ ดูดีๆนะ เขาวิ่งมาแล้ว เขาไม่เห็นเรานะฮะ โอเค ได้ละ1ศพ แต่ยังไม่ได้ไข่ ต้องขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะฮะ โอเค ได้ละ1ฟอง จะได้1ฟอง1ใบก็ได้ 2ฟองนะ โอเค เดี๋ยวฮิวเลือดก่อนละกัน ไปแล้วจ้า ก็จะได้อีกเร เนาะผมนึกว่าเลือดเต็มแล้ว ปุ่มไอ้เนี่ย ปุ่มเปลี่ยนปืนนี่ก็ดีเหมือนกันนะ เนี่ยฮะ ผมไม่ได้กดตรงไอ้เปลี่ยนปืนเลย ตรงนี้มันเป็นรูปปืนนะฮะ ปุ่มเปลี่ยนปืนก็ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะฮะ มาใช้ก็จะโอเคนิดนึง โอเคได้มาแล้วจ้า1ใบนะฮะ1ใบ1ไข่เหมือนกันนะฮะ เกมนึงก็เก็บได้เยอะอยู่นะ เป๋าเต็ม ช่างนะฮะ เรารีบนะฮะ บรรยากาศอยู่บ้านนะฮะ ก็จะมีเสียงนก เสียงไก่นะฮะ ตามแบบบ้านๆเราเลยนะฮะ ผมเป็นคนที่ไหน ผมเป็นคนอีสานครับผม บุรีรัมย์นั่นเอง ภาษาอีสานบ้านเฮาหันลา คลิปก๊อตจิอะ ยอดวิวถล่มทลายดีนะ ชอบ พาชอบก๊อตจิกันเนาะ ถ้าชอบก๊อตจิเดี๋ยว EP หน้าจะเอาก๊อตจิไปจีบสาวเลย และจีบสาวเลยเป็นไง ผมเห็นไข่1ใบนะ อยู่ตรงแถวๆนู้นนะ นี่ฮะ ตาต้องเร็วด้วยนะ ตาจ๋าจะเป็นตาหื่น ก็จะเป็นตาหื่นนั่นเอง โอเค ในโซนนี้เราก็จะได้6ใบนะฮะ ไม่ได้เล่นเอาที่1นะฮะ มาเล่นหาไข่ เนาะ เข้าใจผมด้วย ดีไปไกลเลยฮะ เพราะว่าเราลงมาแล้วแถวๆนี้ ตรงนี้ก็มีคนลงแล้วนะ มีคนลงแล้วทำไงครับ ก็ดีดออก คือตรงนี้มันไม่มีอยู่แล้ว เรือบินไปที่เคปทาวน์นะฮะ เฮ้ย แต่มันมีไข่อยู่นะ เขาไม่เก็บไข่กันมั้ง หรือว่าเขาเก็บกันพอแล้วผมก็ไม่รู้นะฮะ โอเค ได้มา2ใบเลยฮะ โอเค ครุมครุม เก็บไปที่หอดูดาวเล็งดีๆนะ จิ้วเข้าไปครับ แล้วก็จะแตก เหมือนเดิมหรือเปล่า ปกติคือจะโดนดักนะฮะ นู่นเนี่ยตัวหนึ่ง วิ่งออกขวาไปแล้ว เรียบร้อยครับ น็อกดาวน์ <coughs> ให้เก็บไข่ก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็เก็บก็จะประมาณนี้นะฮะ เนื่องจากผมไม่มีเวลาการทำคลิปผมมาทำอยู่บนรถ อาจจะได้ยินเสียงรถเสียงอะไรมั่งฮะ โอเคก็กดรับกดรับ MP40 มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ถ้าชอบแรงๆก็ซองควงฮะ ลูกซอง ถ้าเจอเกาะหนาๆก็จะยิงไม่เข้านะฮะ โอเค การเก็บไข่ก็จะประมาณนี้นะฮะ บ๊ายบาย